บูชานำกัน
บ่แม่ก็สิบูชาอยู่เฮือนลุ่ม ผู้อ้ายยังบ่กู้เครื่องอยู่โอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
สบายดีป่าลุง
ตามเจดำเข้ามาพี่น้องเอ้ย เฮาก็เข้ามาบูชาเฮือนลุ่มนางก็บูชาเฮือนเทิง ที่พ่อแม่เคยพาเฮ็ด วันศีลวันพระบ่ได้ละบ่ได้ไล่
อืมเอาหัวเขามาปล่อยกินหยาแล้ว
อืม บ่มันสิกัดบักหุ่งหั่นติบักหุ่งกำลังใหญ่
อ้าวเจ้ากะเกี่ยวให้มันเฮ้ย
ต้นของเฮาก็ดกอยู่มื้อนั้นก็บิดเอาหน่วยหนึ่ง ทงแยงยังลอยอะนะ
ยัก
ไปเก็บเบิ่งดูหะ
ใส่
เอ้า ดำสังกะสีได้อดำ ฮะ มึงเอามือหน้าพวก
หายหน้าตากแดด
อืมมึงพากูถือเกิบกูสิถือเกิบ
สบายดีพี่น้อง ป้าเทือนน่ะถือกือได้พี่น้อง
มุ้ง มุ้งยายมั่งก็ยังยั่งอยู่พัดลมก็ยังตั้งอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าให้ลงไปสาบไว้
อืมป้าแหละ ดูกวดอยู่แปดมื้อก็บ่แล้ว
ชวนหลานเช้าว่าแล้วเขาเขามานอนบ้านบ่
โอ้
นอนคนละห้องบ่ได้แม่ป้าก็นอนไหน บ่เฮาบ่เข้ามาได้เฮา
<laughs>
เป็นหยังคำเขามา
ดามเฮากะสิว่ามื้อเขามานอนนำเจ้า
มันบ่ม่วนนี่แหละหมอก็ย้านนี่แหละ
โอ้ยบักแวนอนเห็นยะ มันก็สิเป็นตาย้านสิซะ
หอยหอยตีนพี่น้องสังเกตเอาเด้อ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าคนบ่อยู่เนาะเฮือนเฮาคือกัน บูแล้วแหละซ่านะ
บ่แล้ว มาแล้วก็มาป้าเทือนป้าเทือนแหละจังสิบูชาจังสิโอ้ยป้าเทือนแหละสิลงไปหาหด เครื่องผูกก็จักล้านไส้หดให้จำได้
ฮดซ้ำมันฮดนั่นแหละ
เห็นมาเปิดน้ำน่าได้อยู่ แวแวแวก็บ่แว
มุ้งไผซะตัวนี้นะมุ้งกูนะ
เอ้าหงตัวมันขาดนี่เด้
มันขาดบ่นี่นะ
เปลี่ยนอันแต่บอกแว
เฮ้ยมึงก็ไปฮุบอันอันพื้นออกได้เฮ้ย ในตารางบักบอยนะ
โอ้ยมันได้ว่างๆมันบ่มีมือว่าง
บ่มี มาหาสิมาเอามาเอาเบี้ยวพริกบักเล่นบักหุ่งมาปลูกผลสุดท้ายงัวกินหมด
เขาเอาง่วงเขามาปลูกแล้วเขาปล่อย
เฮาก็พัดแต่ถ้าแม่เสียเนาะพี่น้องบ่ได้ขึ้นมารีวิวเลยเฮือนหลังนี้ มีแต่มาอยู่ตารางแล้วก็เมื่อบ่ได้ขึ้นมา
เอาลงมาได้แผ่นหนึ่งมันมืดแห้ง
<coughs> โอ้ยามผ้าอันยามแดดยามแห้งยามแล้งแล้วก็เอาลงเลย
ตัวนี้นะบ่เอาลงตัวนี้นะ เผื่อฝนตกมันเต้นเขา
วันศีลวันพระ มาบูชากัน
มันมันขาเราต้องมาบูชมบูชา
ถูกศีลพี่น้องเอ้ย นี่คือห้องพระเฒ่าแม่พี่น้องห้องเทิงเปิงทางละลาวห้องเนาะบ่ได้ห้องห้องพระได้ห้องเทิงเปิงคือ ถือธรรมพ่อแม่หั้นแหละพี่น้องจ๋า โอ้ยร้อน อยู่ลุ่มน่ะเย็นเย็น ชาน่ะก็ซื้อมาก็บ่ได้กินซ้ำแข็งถิ่มละล่ะ
เอายังว่าอีร้อยว่ะ ประดามยาแต่กูบอกไปถิ่ม ไปถิ่มได้จะไปให้แม่ยายมีว่ายาดีกว่าพอ
โอ้ย ผักอันนั้นมึงนะดำตายซะบ่น่ะผักเสริมน่ะ
บ่ตายแล้วนะหลานบ่โหดนะจัง
มันเอาชีวิตมันรอดน่ะก็ดีละ
มันต้องเฮียนบ่มื้ออื่น
ว่าซั่นแหละแม่บักเทนว่ามาเกี่ยวข้าวเอาเงินเด้อแบเฮาสิไปโรงเรียนมันว่ะ
เออมันสิต้องเฮียนเลยต้องให้ลงเกี่ยวข้าว
<laughs> เฮาสิไปโรงเรียนมันว่ะ ฟังเบิ่ง คันว่ามันสิมาเกี่ยวก็มาเกี่ยวมื้อใหม่ก็จั่งไปโรงเรียนก็แล้วแต่มัน อ้าผักกะแยงกูพังไว้ติดเซยนะเฮ้ย
อืม
น่ะงามอีหลีพี่น้อง ผักกะแยง ผักแป้นก็สิเอามื้อหน้าพู้นแหละให้
เอาล่ะเอาเมื่อจะนำมันตาย อันน่ะ เอาเมื่อโลดผักแป้นนะ
ป้ามักเฟืองดกอีหลีท่านผู้ชม
อืม
อืม
มาหุงนะตั้งมาใบมันแจกแน่น่ะบ่เนาะ
ใช่
ขนาดน่ะ มาหุงมึงซื้อมาแต่สวรรค์นั่นเด้
ใช่ ใช่
นั่นน่ะน่ะ
โอ้มะฮุ่งที่อั่นซื้อมาให้อีแม่แต่สวรรค์น่ะมะฮุ่งสุกนะ
เออมาแล้วมาแล้วมันเละมันเละแล้วหาเราไปปาด
เออมึงระบาดในลงไว้นะฮะ
หา หาเราไปแกะกิบโอ้ยกูหวานออกเต็ม
หักตายเบิดเบย
มันพ้นเล่งใช่
เออ
มันตาย
อือๆ
คือว่าเรือชงเบี้ยขนาดนั้น
เด้ ใบคือแกกแนวนั้นวะ
จ้า
แปลกๆว่าต้นมะฮุ่ง
ขณะผู้เรืองก็ได้
ว่ามื้อนั้นก็เก็บไปให้แม่เฒ่าตั้งสามใบ
ผู้ก็จนเลืองเลย
<laughs> ผู้เจ้าบ่ได้อยู่เขี้ยวซ้ำ มื้อน่ะเก็บไปให้แม่เฒ่าตั้งเขี้ยวสามใบ
ไม่ใช่ก็ไปขอแล้วเรา ไป ขอพูดแล้วเราใบนึง
โอ้ผู้ในข้างก็มี
กินมา
<coughs>
มาก็ได้มาแห้งดอก
กูสิเอาเมื่อแล้วได้ขู่กูนี่
เอาเมื่อเราแหละ กูตุ่มน้ำอะไรนะ
ขู่อันโต่งน้ำฝนพ้นหัวพี่น้องเอ้ย
ตุ่มน้ำคนคนหัว
บรรยากาศ ลอย ลอย มันไปไสเกาะ แต่ขี้ฝุ่นขี้ดินพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบ่จนบ่ฮู้ดอก ได้กินข้าวแต่ใน ร้องบ่เป็นซ้ำ ไคแน่แต่โหยเกลือ อือ โอ้ทิ้ง สิจูดขยะกับพี่น้องเอ้ย ไก่สะ เอาใส่น่ะเบิดแล้ว มาว่าไก่สะ โพดโพเลยได้ เกินต้าน อัดซ้ำออกมาพี่น้อง เพิ่นเขาเมื่อน่ะเพิ่นย่างเขาเมื่อกับหลานสาวเพิ่นเจดำนะ อ้าย เอาดอกไฟออกมาไต่ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะ ขอถือดอกไฟออกมา
คือบ่โหลดน้อยสำบายดี
จากแล้วเห็นมันกล่องน้อยก็จับเอาโลดนี่นะ
โหลดมันโหลด
<coughs> เอาโลดนะ
โอ้
อืม เอาไปบูชารถใหญ่ให้หน่อยเด้อ ไอ้ละไปหยกใส่นิบใส่หัวบ่นอนอีหล่ะนิบใส่ผาเด้อ ใส่สีสูงๆ หัวบ่นอน
พา
เออผา
หยกใส่หัว
เออหยกใส่ซาถูกอยู่ดีไม่แห้งออกมาอยู่นะ
หายผ้าไปที่
<laughs> อยู่ดีไม่แห้งออกมาอยู่ไห้อยู่หน้าก็ได้ถูกหัวรวยเบอร์ไปเอาไปนิบใส่ลูก
เขาบอกมีไงว่าหายห้าถือเละ
เออ
ทั้งคอ
ใส่ นิบสีสูงๆเด้อลูกเด้อ ดูนะเอาไป
ถือเขาหาย
แกงถิ่มอยู่พังถิ่มอยู่ป่า
เลขเด้อ
เออให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้ดีไม่แห้ง
คอยให้มันกล่องน้อยเขาก็จับเอาเลยเนาะบ่ได้จับว่าตัวใดตัวน้อยตัวใหญ่
บ่บ่บ่ใช้
ให้มันแน่นนะ คือบ่เห็นแน่น เอาเฮ้ยเอาไปบูชาเลยใหญ่เอา เอาแปะใส่แขนเพิ่นน่ะใส่หูใส่แขน
พ่อเราบอกให้มันพาไปเที่ยวเด้อ
เออเอาเอาขึ้นไว้ให้แม่คู่นี่ เขาเมื่อแล้วก็เอาตำตาลน้ำเนี่ย ไปเห็นอยู่ล่างตู้โลหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่แต่ผูกข้าวเถาะแม่ อืมจักทงอิหยังสัมภาระเอ้า คนออกมาทีละเล็กทีละหน่อย <coughs> เอาไปถิ่มรถกล่องมันนะอ่ะอ่ะนี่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  บ่ได้ใส่บ่ได้เก็บบ่ต้องเก็บไว้ดอกหก อ้ายกันหนึ่งข้าวหายแล้วแล้วก็เมื่ออะไร
ทองเอิญ
เป็นหนึ่งข้าวถาแม่พี่น้องเอ้ย ลูกชายก็ได้
แม่เลี้ยว
หึ
เงิน
อืม
เงิน
โป่งต่ำ
เขาก็สิไปมื้อแลง
อืม ยาพ่อกับชาวบ้านแต่งคันให้ก็บ่ได้หนีซ้ำคือว่า กี้คือว่าสิหนี แต่งคันแล้วเพิ่นหับเอาคันแล้วบ่ได้หนีซ้ำพี่น้องเสียงตำโป่ง
ฮะ
หางสันบ่อันนี้หางสันนะอีเงิน
อีเงิน
หางเงานะอีทอง เงินอีทอง ผู้อีทองผู้ อ้ายพี่น้องเอ้ย เขาเมื่อบ้านกระจูดขยะกวดเฮือนโจ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเสร็จล้างตู้ล้างเตียง ไม่ถามเพื่อนไก่ก็เอิ้นถามมาแล้วเขาสู้สิเขามาบ่สู้ บ่ได้ให้คำตอบแม่เฒ่าเอ้ยบ่แน่ใจว่าพออยู่ก็อยู่ไปว่าอยู่ไสก็ได้ว่า เฮ็ดกินยังเฮ้ยอันเก่าวะ
บ่สิเฮ็ดหยัง
อุ่นเด้อ เออ กลับออกมาลูก
ไปไสละอีกก็คือบ่มา
ลูกผัวเฮ็ด
อะไร
เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหม้อข้าวหม้อน้ำอุ่นนะอยู่นะกิน
คือบ่มาล้างถ้วยบ่ลอย
พอที่แท็กเพิ่นแกงเนื้อ เช้านี่ เอาเมื่อใส่บาตรออกมาเพิ่นแกงเนื้อแล้วเรียบร้อยอีหยังก่อนนี่เฮ้ยไหม้นี่ ข้าวไผน่ะ เอามาเอามา บ่พอมึง ข้าวไผน่ะ
เอาเฮาแล้วมัน ยามันปะแล้ว
เก็บบ่เบิด โอ้ <coughs> ไปหากู้เครื่องมาตัวแม่ซักแล้วนะ กู้เอาแต่ห้องอีร้อยน่ะเองนะ โอ้ คือเสียงดังเป็นตันหยานแท้
เจ้าไปซ่อมบ่แม่เฒ่าลูกติ
บ่ได้ไปเฮ้ยเมื่อแล้วก็กวดเฮือนเลย
เจ้าของแท็กซี่เลย
เมื่อหนาพุ่นละ ไพ่ไปยังคือหมับหมับพอมึงเอ้ยเสียบดีๆนะ
แล้วสิฮอด
จนดอกมันก็ขาด
แล้วสิอยู่ฮอดมื้อ
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกทุกท่าน
รถไถปี
ฮะ
รถไถปี
ไผ ลุงกลม ปิดแล้วจะไปสอยอยู่บ่
บ่แล้วข้อยก็สิเพิ่นก็สิ
<laughs> คือแนมเห็นสะ
โอ้ยแหนมไปก็เห็นอีเมียเพิ่นฮ้องว่า
ปีนแบบของเฮานะ
เออ
เฮ้ยอีเมลนะท้องอีเมลแล้วเปิดขึ้น
<laughs> ฮอนพี่น้องเปิดเอาเสือเสือเถือลูกสาวของถ่วงพุ่ง พอกันคลิปลาพี่น้องสบายดี ฮ่าฮอน จุบเสือเปียกพี่น้องเอ้ยมึงดูผู้เขากวดเทือนเธอได้แต่เปียกเธอนั่นเสือนะ